ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากับมาบ้านน้องต้านะคะ มาตามน้องต้านะคะ ว่างวดวันที่1 กรกฎาคม 2565เนี่ยนะคะ ว่าน้องต้าฝันไป ถ้าตอนเช้านนทิยาจะมาบ่ได้นะคะน้องต้าเขาจะรีบไปโรงเรียนนะคะ การลักษณะการมาหาน้องต้านี่ต้องมาตอนเย็นๆนะคะ ตอนเย็นๆถึงจะมาได้ก็จุดประสงค์หนึ่งก็จะมาถามน้องต้าว่าต้องงวดเขาฝันหรือยังนะคะ จุดประสงค์ที่สองก็คือ FC เพิ่น โอนน้ำปันน้ำใจมาให้น้องต้านะคะ ค่ะบ่เป็นการเสียเวลานนทิยาจะพาไปสัมภาษณ์น้องต้านะคะ ว่าเขาฝันต้องงวดไปนะคะ ไปน้ำกันเลยค่ะ น้องต้า จากน้องต้าหวัดดี FC นะคะน้องต้าเพิ่งเลิกโรงเรียนมาบ่ลูก
ค่ะ
ตอนเช้าแม่ก็อยากมาอยู่แต่ว่าก็ย่านโตเฝ้าไปโรงเรียนจังซี่นะก็เลยมาตอนเย็นๆวันที่ผ่านมานี่บางท่านบางคนมันจะบ่เห็นทุกคลิปเนาะ คลิปน้องต้าคลิปแรกถ้าแม่จำบ่ผิดเอาลง78ได้เนาะ คลิปที่สองนี่ก็บ่ได้ฝันเป็นเลขไปเข้าค่ายคุณครูให้บัตรคิวมาบัตรหนึ่งมันเป็น192เนาะบัตรที่สองเป็น79แล้วคลิปที่สามนี่เป็นมือเลขออกที่แม่โทรมาสัมภาษณ์เนาะเป็นป้าน้องต้าฝันว่าเลขออก30ถูก30คูณ30ก็สรุปแล้วว่ามี3คลิปกับเขาคลิปที่สองเนาะ ก็มี FC เพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นโชคดีนำเพิ่นก็เลยโอนปันน้ำใจค่าน้ำค่าไฟมาให้น้องต้า1,000เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวแม่สิ ให้นะคะเพิ่นโอนมาได้2-3มื้อแล้ว คุณหยาดทิพย์นะคะ ปันน้ำใจมาให้น้องต้า1,000นะคะ ถึงมือแล้วนะคะน้องต้าขอบคุณเพิ่นนะลูก
ขอบคุณค่ะ
อวยพรให้เพิ่นนะลูก
ขอให้ โชคๆหมานๆค่ะ แล้วก็ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ
นะคะเพิ่นอยู่ต่างประเทศนะคะเพิ่นโชคดีเพิ่นก็มีน้ำใจคือเก่านะคะทางช่องเฮาก็มีแต่คนดีมีน้ำใจนะคะถ้าเพิ่นบ่ขาดทุนเพิ่นก็แบ่งมาให้คือเก่านะคะแล้วก็หลายๆคนอยากให้แม่มาตามน้องต้านะคะ ว่าน้องต้าฝันไปจังซี่ค่ะ
ยังบ่ทันฝันจ้ะ
บ่ค่ะ คุณครูเฮ็ดกิจกรรมอีหยังอีกบ่งวดเนี่ย
บ่ค่ะ
น้องต้าก็เว้าค่อยๆพี่น้องเอ้ยยับกล้องอีกก่อน คุณครูบ่พาเฮ็ดกิจกรรมมันบ่ค่ะ
ค่ะ
บ่ได้เข้าค่ายอีกแม่นบ่
บ่ค่ะบ่ได้เข้าค่าย
แปลกเนาะเลขบ่ฝันแต่ว่าก็ยังไปเข้าค่ายก็ยังได้บัตรคิวมาก็ยังเป็น192เนาะ ก็92ล่าง แล้วน้องต้ามีโตใดในใจจะคิดว่ามักในใจบ่ลูก
ก็มีอยู่ค่ะก็79 บัตรที่สอง
เจ็ด อ๋อบัตรที่สองของเขาค่าย
ของไปเข้าค่าย ค่ะ
เพื่อจังไดลูกเพื่อมันออกบ่
แม่นค่ะ
อ๋อเพิ่นให้ตามนะคะเขียนให้แป๊บนึง ก็บ่รู้ว่าเป็นบนเป็นล่างมันบ่ลูก
แม่นค่ะ
ที่ว่าน้องต้าว่าให้ตามตัวนี้ก่อนถ้าฝันจังใดก็จะเอิ้นแม่มาทายคือเก่ามันบ่ลูก
จะ แม่นค่ะ ค่ะ
ปากกาก็บ่ เพิ่นอยากให้เขียนสีแดงนะคะ สีน้ำเงินหมดนี่79 79เด้เนาะถ้าแม่จำบ่ผิด
จ้ะ
แต่ว่าความเป็นจริงน่ะอัน งวดว่าหันน่ะเพิ่นให้บัตรคิว192มันน่าจะเป็นบนเนาะ
แม่นค่ะ
เป็นเลข 3ตัวด้านมาลงล่างเนาะ แต่ว่าน้องต้าว่าเหลือ79บัตรคิวบ่ทันออกนะคะก็ให้ตามคือเก่านะคะ เป็นงวดวันที่1กรกฎาคม เลขตัวนี้บ่ได้ฝันมันบ่ลูก
บ่ได้ฝันจ้ะ
บ่ได้ฝันเพียงแต่ว่าชอบมันบ่
แม่นค่ะ
ชอบก็เลยอยากให้ตาม จะให้ตามเป็นเลขโตเก้าของงวดที่ผ่านมาคุณครูให้บัตรคิวไปเขาค่ายธรรมะนะคะให้มาบัตรมือแรกไปเขาค่าย2มือนะคะมือแรกเพิ่นให้บัตรคิว192นะคะ มือที่2ให้79น้องต้าว่า192ออกไปแล้วเหลือ79นะคะน้องต้าเขาบอกว่าเขาชอบเลขตัวนี้ให้ตามตัวนี้นะคะ เพิ่นเปิดพัดลมนะคะ น้องเขาว่าเขามักเลขตัวนี้ก็ให้ตามก็นะคะแต่ว่าใกล้มือมาเดี๋ยวนนทิยาจะมาตามให้อีกนะคะ ที่มาหาน้องเขามีจุดประสงค์หนึ่งคือ FC เพิ่นฝากนำใจมาให้น้องต้า1,000นะคะเพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นโชคดีกับน้องต้านนทิยาก็เลยเอามาให้นะคะ ก็เลยมาถามน้องเขาต้องงวดนะคะเขาบอกว่าเขายังบ่ทันฝันนะคะ ก็ให้ตามเลขตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเขาชอบเลข79บัตรคิวนะคะยังบ่ทันออก ก็เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ความคิดน้องต้าว่ามันเป็นลักษณะนี้มันจะเป็นบนหรือเป็นล่าง
ที่เบิ่งมาเลขก็เข้าล่างตลอดก็น่าจะเป็นล่างค่ะ
เนาะ เลขน้องต้านี่ หางวดซ้อนเป็นล่างตลอดเนาะ
ค่ะ
บ่ทันขึ้นบนเลยเนาะลูกแม้กระทั่งเลข3ตัว192ที่ผ่านมาก็ยังเป็นล่างเนาะ เป็นหยังคือเป็นแบบนั้นเนาะ
ก็บ่รู้
แล้วก็ ก็ตามลักษณะออกก็ ออกตรงๆเนาะ
ค่ะ
บ่ได้กลับเลยแม่นบ่ งวด02น่ะก็ล่างตรงๆงวดที่ผ่านมาเนี่ยก็ 92ตรงๆบ่ได้กลับแต่ว่าเหตุผลเป็นหยังคือเป็นตาราง
ค่ะ 92
แล้วงวดนี้79น้องต้าก็มั่นใจล่างมันบ่ลูก นะคะ น้องต้าบอกว่าน่าจะเป็นล่างนะคะ แต่ว่าการผิดพลาดกับบนล่างนะคะเด้ออันนี้เป็น ความคิดส่วนตัวเขานะคะเขามักส่วนตัวเขาบอกว่ามักล่างหลายก็บนเพราะว่าเลขเขา หางวดซ้อนล่างทั้งหมดนะคะ บ่ค่อยออกบนนะคะแต่บางวันนี้น้องต้าบอกว่าให้ตามเลข79ไปก่อนนะคะเราใกล้ๆมือเดี๋ยวนนทิยาจะ มาสัมภาษณ์อีกนะคะว่าเป็นตัวใด <laughs> มาเพิ่นอยากเข้าบ้านนะคะ เพิ่นเห็น มีคนมาสัมภาษณ์เพิ่นก็อยากเข้ามานำมาอยากเข้ากล้องนะคะ น้องต้าฝันเดี๋ยวนนทิยาจะมาตามให้นะคะ อันน้องก็สำบายบ่ลูกน้อง
แม่นค่ะน้องบ่สำบาย
ยายก็บ่สำบายบ่
ยายก็บ่สำบาย
ยายเป็นหยังลูก
ยายเป็นวินค่ะ
เวียนหัว
เวียนหัว
ไปหาหมอไป
เพิ่นกินยาเพิ่นว่าเพิ่นบ่ไปค่ะเพิ่น
อ๋อ
กินยาได้ก็เซาเพิ่นว่า
ช่วงนี้มันก็ ย่านโควิดเนาะ ไปใส่มาใส่ก็รักษาสุขภาพ อันนาฬิกาคุณพ่อมันส่งมาให้ใส่ได้บ่ลูก
มันหลวม
มันรวม
<laughs> บ่ทันเอาไปตัด
เพิ่นโทรมาบอกแม่ว่านาฬิกาใส่บ่ได้นั่นตัดสายบ่ได้ให้เขาเจ้าเลื่อนให้
อ๋อ
มันเป็นระบบเลื่อน นะคะเพิ่นอยู่สมุทรปราการน้องต้าโทรไปขอบคุณเพิ่นไปลูก
เข้าไปแล้วค่ะ
เพิ่นส่งนาฬิกามาให้นะคะเพิ่นก็เป็นรุ่นพ่อนะคะอายุหลายแล้ว เพิ่นก็เอ็นดูคือลูกนะคะเพิ่นส่งนาฬิกามาให้น้องต้านะคะแต่ว่า นนทิยาบ่ได้ถ่ายให้เป็นคลิปให้เห็นนำกันนะคะ เพิ่นบอกว่าไปให้ร้านเขาขยับสายก็ใส่ได้เลยคือมันเป็นระบบขยับคือตัดสายบ่ได้นะคะ มาเพิ่นอยากเข้าบ้านนะคะ ค่ะในคลิปนี้ก็มีซ้ำนี่แล้วก็เด้อเลขน้องต้านะคะ เขาบอกว่าเลขบ่ทันได้ฝันแต่ว่าเขาก็ยังชอบเลขตัวนี้อยู่นะคะที่ บัตรคิวคุณครูให้มา192ออกไปแล้วก็เหลือ79นะคะบ่ทันออกแต่ว่าน้องต้ามัก มั่นใจว่าถ้าออกก็น่าจะเป็นล่างเพราะว่าเลขเขาส่วนมากหางวดซ้อนล่างทั้งหมดนะคะ งวดนี้เราก็ค่อยมาติดตามนำกันว่าจะใช่หรือใกล้เคียงแต่ว่าใกล้ๆมือถ้าน้องต้าฝันและนนทิยาจะมาตามให้เองนะคะ แต่ว่า9กับ6ก็เป็นเลขคล้ายๆกันนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ถ้าน้องต้ามีหยังเว้าอีกบ่ลูก เพิ่นก็เว้าหน่อยๆนะคะส่วนมากแต่นนทิยาจะเว้าหลายก็นะคะนนทิยาก็จะขอยุติ เลขแนวทางของน้องต้านะคะไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สิมี